สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ไฮอยู่นาเนาะมาเบิ่งเขาหลังจากที่ว่าเขาตัดไปบ่ว่านนี่ว่ามันงามจะได้พี่น้องเบิ่งแหน่ คือคืนเดียวพี่น้องมันคืนมาได้พี่น้องแปลกใจมากพี่น้องเลยคืนเดียวแต่ขนาดนี้ คือตัดหลายได้พี่น้องทดลองปีนี้เป็นปีแรกเนาะที่ว่าเฮาทดลองตัดเขาเนาะพี่น้องถ้าเบิ่งว่ามันสิงามจังไดพี่น้องสาวเจ้วอันนี้คือเอาคำ เขาเบิ่งมาจากนั่นคลิปย้อนจาก YouTube เลยพี่น้องเขาก็เลยเอามาลองคิดเบิ่งสำหรับเขาหวานเนาะว่า มันสิได้เขาก็เขาหวานปกติแล้วปล่อยมันยาวขึ้นมาเนาะพี่น้อง ไป มาหอดหน้าเรียบร้อยเจ้าเจียวกันเริ่มแรกก็ถือพื้นถือเพียงมาเรียบร้อยเพราะว่าอยู่หน้ามันฝนลินตลอดห้าพื้นบ่ได้หรอกพี่น้องเอ้ย กับอีโต้ค่ะพี่น้อง <laughs> ฮ่าอย่ามาไก่ข่อยเด้อพี่น้องย่ามข่อยซูนนี่อย่ามาไก่ข่อย อย่าไปดังเหงืองดังไฟท่านนี่เอาละพี่น้อง ตั้งไว้ทานแล้วเนาะเอาทานมาเพราะว่าเซาเจียวอะสิมาปิ้งปิ้งไก่จ้ะเพราะว่า เพราะว่าสิเอาพืชนะกว่ามันสิเป็นทานว่าเป็นไงพี่น้องก็เลยเตรียม ไฟอ่อยแล้วค่ะ พันพืชอ่อยก่อนพี่น้อง ใส่ละ ยางนี่ก็ถือไฟ ถือน้ำฝนอีก นุ่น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  ติดยากติดซ่าถ้าได้ยามนี้ พอฟืนไฟสิติดอีกเนาะ มันสิเริ่มนั่นได้ได้เริ่มดับแล้วพี่น้อง ดังใหญ่ที่สุดก็คือดังไฟได้ยามฝนตกนี่พี่น้อง ก่อนที่เขาสิปิ้งเขาก็ต้องไปหาไม้หีบก่อนเด้อพี่น้องไม้หีบเขาก็หาเอาแบบ ไม้ไล่ไม้บงไม้จากธรรมศาสตร์เองพี่น้อง อยู่ไกลๆ นี่เนี่ยเกียร์กระป๋อมหมดเนาะพี่น้องเอ้ยป้าพี่น้อง หน่อไม้มาเบิ่ง คือสิบ่มีคนเข้ามาหาพี่น้องคือปล่อยมันเหี่ยวขนาดนี้ ลำใหญ่เลยเบิ่งพี่น้องป้าไปเผาได้ได้นี่พี่น้อง เอาไปสุกเผาได้เลย เบิ่ง <laughs> เหี่ยวหักเลยพี่น้องเลย มันมีแตนนะวะเนาะ <laughs> ตัดไปตัดมาเตนลุ่มใส่ ยากแท้ ใครว่าหากินเฮ็ดกินแบบกับธรรมศาสตร์มันง่ายพี่น้องเอ้ย ไป อืมอืม ชีวิตเจียวลำบากลำบน ป้ามก็บ่ได้อะ เดี๋ยวไปยำมาคุงก่อนพี่น้อง รู้สึกแบบ เขากำลังแบกอีหยังสักอย่างพี่น้องเลยที่มันหนักๆจับอีหยังที่มันหนักๆแล้วโยนลงพื้น <laughs> จะเป็นว่าทันทัดค่ะ ขี่ม้านั่น ย่างมาได้ครึ่งทางลืมนึกได้ว่าลืมเอาผ้ามายังดีพี่น้องยังมีผ้าวะ มีอยู่ในเถียงอยู่เนาะสันหาก็คือสิได้เอาเขียวแหนพี่น้องเลย มันก็สิยากลำบากเลยพี่น้องแต่ก็ดีกว่าบ่มีเนาะ มาปิ้งนั่น กันพี่น้องเป็นปีกพี่น้องจ้ะเอือบมาจากเรียบร้อยเอือบหัวซิงไข่เอือบสูตรแบบบ้านๆเฮาพี่น้องเลย ใส่หัวซิงไข่สิหอมคักเลยพี่น้อง ตักอันนี้ลงก่อน ปีกมันกับอันนี้เนาะ เราต้องเอาอันน้อยลงก่อนพี่น้อง พอมีหีบบ่เนาะ แต่ว่านั่นเอือบใส่หัวซิงไข่นี่มันสิหอมได้พี่น้องเอ้ย ปิ้งไก่บ้านเฮาอะค่ะประมาณพี่น้อง นี่พอดีได้หีบหนึงพอดีพี่น้องเอ้ย ปิ้งไก่ บ้านนาเฮา <laughs> บ่แม่นปิ้งไก่เซโน่เด้อพี่น้อง ไปไปปิ้งกันพี่น้อง มาถ่ายก่อน มันก็สิลงแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ได้ ปิ้งไว้แล้วพี่น้องเอ้ย จะยามใดสิได้กินพี่น้องเอ้ย ปิ้งมานี่มื้ออื่นได้กิน เดี๋ยวระหว่างถาปิ้งสาวเจียวก็สิไปตำมะขุงไว้ถาก่อนเนาะพี่น้อง ตำมะขุงกันพี่น้อง กับบักพริกแกมหยาของเรา กว่าสิได้กินพี่น้องเอ้ย บ่แม่นง่ายเฮ็ดแต่ละอย่างนี่ ยากยากในในการดังไฟพี่น้อง เพราะว่าดินมันสุ่ม ดินมันสุ่มแล้วเฮ็ดให้ดังไฟยากพี่น้องดังไฟบ่ค่อยติดปานใด กับพื้นก็ออกเปียกๆนำแหน่ กว่าสิได้เฮ็ดกินแล้วก็พอดีค่ำพี่น้อง มื้อมื้อเช้าพอดีงัว แฟนก็กินมันก่อน แถวรู้สึกว่าอยู่นี่อยู่นาสิเงียบเงียบพี่น้องคนบ่ค่อยนอนนากัน เขานอนบ้านนะพี่น้องหลังจากที่ดำไร่ดำนาแล้วก็คือเขาฮุบเมือนอนบ้านเลย โอ้มันสิเผ็ดไปแฮะมัวแต่พานลงไปจนเพิ่มเลย ก็ควันไฟค่ะ แค่น้ำปลาสีลงไปพี่น้อง เดี๋ยวกินไปมากก็เริ่มคำเลยพี่น้องเอ้ย เก็บกินอยู่หาอยู่หน้าเฮาประมาณนี้พี่น้องเอ้ย มีหยังใส่ใส่ไป สาวเจียวสิเฮ็ดกินให้เบิ่ง ผู้ใดสิมาเป็น แฟนสาวเจียวนี่ สิได้กินแต่ตำบักหุ่งเด้อพี่น้อง บ่มีอาหารอื่นให้กินเด้อ ชีวิตติดแต่กับบักหุ่ง พอดีโคกหน่อยค่ะเต็ม เสียดายบ่มีหมังเล่น นี่แหละ ตำเท่าที่มีจ้ะพี่น้องแซ่เท่าที่มีนี่แหละ ปิ้งไก่สาวเจียวสุกเรียบร้อยพี่น้องเรือมาหึมเกียมงามค่ะพี่น้องเอ้ยแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยปิ้งไก่ที่แซ่บ เกียมเกียมค่ะวันนี้โอ้ร้อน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  กินข้าวกันพี่น้อง ตำขู่กันพี่น้องเอ้ยมันแล้ว ยังค้างไว้อยู่ถาเพราะว่าถาปิ้งไก่เนาะ อืมพอดีพี่น้อง เท คำว่าตำพริกแห้งมันบ่แม่นตำพริกดิบมันสิรู้สึกแบบ เผ็ดจัดจ้านกว่านี้ค่ะ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำสาวเจวปิ้งไก่ตำบักหุ่งอยู่เถียงนาเฮาเด้อพี่น้องก็บรรยากาศมืดครึ้มจ้ะมื้อนี้ มาพี่น้องมากินข้าวนำกันพี่น้องอยู่ข้างไร่ข้างนาเฮา ปิ้งไก่หอมคักเนี่ย หอมคักแซ่บคักพี่น้องเอ้ยเบิ่งซีมก่อน อืม นัวค่ะพี่น้อง อาหารบ้านนอกบ้านนาค่ะพี่น้อง จะยินเสียงกบเสียงเขียดฮ้องบ่พี่น้อง เริ่มตกแลงสิมืดสิค่ำเลยพี่น้องประมาณ เวลาตอนนี้นะประมาณห้าโมงแลงแล้วพี่น้องห้าโมงสิฮอดหกโมงแลงเลยพี่น้องแต่ว่ายามนี่มันสิบ่ค่ำไวพี่น้องจ้ะ เพราะว่ามันฤดูดำไร่ดำนาแล้วพี่น้องเอ้ย มันสินานมืดเนี่ย ว่าบรรยากาศมื้อนี้รู้สึกว่าดีแฮงพี่น้องเอ้ย บ่แดดมีแต่ฝนรินแล้วก็มืดครึ้มเบิดมื้อ <laughs> เป็นตานอนม่วนพี่น้องเอ้ย สูบด้วยกับตำบักหุ่งก่อน อืม อืม โอ้ยเดี๋ยวครับ อืม หมกขาม มันอยู่สูงนะพี่น้องแต่ว่าเป็นโรคแห้งเลย ใจอยากกินสมผักขะแยงยุบคุยปลาแดกเด้พี่น้อง มาเด้อพี่น้องคำนี้เพื่อพ่อแม่พี่น้อง มากินตำมะฮวงอยู่ไฮอยู่น้ำสาวเจียวเด้อพี่น้อง ลูกโป่หลายรอบอ่ะ กินปีกด้วย แต่ที่ว่าชิงค่ายเนี่ยบอกเลยสุดยอดพี่น้องกินหอมค่ะ ตอนนี้ก็ค่ำเลยพี่น้องเช้าเจียวก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง จะพาพ่อแม่พี่น้องก็ติดตามกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจสาวเจียวเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง สวัสดีสบายดีพี่น้อง